ครับสวัสดีครับ บ้านเฮาเหล่าล้อครับ กินข้าวจัง
ลงเว็บไซต์ ยายปิ้งอย่างยายอีกปิ้งหนึ่ง เห็นแล้วปิ้งอย่าง
ก็แบบเป็นไส้กรอก
นี่ใส่นี่ใส่ของเหมือนแล้วว่า นี่ใส่วะ อ๋อก็ไม่เห็น
อาจจะแล้วเราปิ้งเรื่องเห็ดนี่มั้ง
มีฝาขี้อยู่นะ
เอาช้อนเอาจานมาน้ำหนักกันได้ลูกแล้ว
ลวกผักบ่ จานนี้เดี๋ยวน้องบ่เดี๋ยวค่อยกินข้าวปุ้นบ่ โอ้ยแกงกะทิเรื่องของข้าวอุ่น เสียละมั้งปันเนาะ โอ้ยเสียเนี่ยกินข้าวปุ้นบ่
บอกกันที่จด ปุ่น แก้วแมงดา
บอกว่าเขาจิลวกให้เที่ยว ฮะ
แป๊บหนึ่ง
ผักบวบหน่อยๆ กิน
ลวกกระลวกนะกินกับแก้ว
ต้องขึ้นสุก
มันก็จะติดด้วยนั่นเอง
ติดมัน
ติดแล้วเลย
สุกไป ผู้ใดเอามาวัดหน่วยทำถึงอุ้มแต่ว่า
ต้มเนื้อขมขมหมกส้มปลาครับ
ได้เด็ดลวกผักอยู่ รู้ใส่
บอนจานเก่าก็
ก็หาว่าเห็นนี่แหละต้องถามหา
เดี๋ยวจะต้อง บอนนะไม่ใช่
มันติดอยู่ใส่อยู่นี่ ตาคน ไม่ติด มันทัน
มันแก้มาสิ แล้วว่าแล้วก็ว่านั่นก็ได้ครับ มา
สวัสดีค่ะ
ครับมากินข้าวครับ
ไอเพียงไม่กินข้าว
มันก็กินของง่ายสิ
แม่มาแต่นะ
โอ้
มาครับ
หาแค่สีก่อน หาเยอะ
เดี๋ยวแมงดา อืม เหลือสองถุง เจ้าปีนไปวัดให้ว่าว่าไม่กินแนวหนึ่ง <laughs> เอาไว้ไปถัดเจ้าหนึ่งใส่บาทเลย
ตลาดโต้รุ่งก็มีขายตลาดเช้า
อืม ลืมปลาขาว เนื้อปลาขาว เอามาลาบ นี่ไปให้ไก่ ไว้ให้หมา กาแฟ
แต่ก่อนมันซื้อ
อืม เจ๊ครับ เรามาขายอันนั้นห้าบาท ห้าไม่ซื้อ
ละห้าบาท
ห้าบาทไม่ซื้อบาทเลย ว่ามันของถึงห้าบาทเนี่ย นี่บ่ห้าบาทบ่แม่นหรอกเนาะสิบบาทเนาะ นั่นเนาะ มันขายอยู่งานตลาดเนาะ
สิ่งก็เจ้าก็ขายเองเฮ็ดแบ่งพวกกัน
อืม อืม อ่าฮะ แซ่บแมงดาแซ่บ
เนี่ยนะขายตัวยี่สิบห้าบาท นี่นั่นเลยถามมาจะเจ้าของประมาณ
อืม ทั้งลูกไผ่ทั้ง ยาย
เจ้าของบอกเรียกเรียกว่าเรียกน้องบัวลำพูเราถาม
บอก บอก
ว่าจะมาจะน้องบัวบอกแล้ว
อืม แม่ยายข้างศาลที่เขาซื้อนั่นดีๆแล้วก็ถามคิดฮอด บ่ได้พอ ไปอยู่ไสน้อ แฟนคลับ ตั้งเนาะ
ผัวเมียขายปลาก็ซื้อปลาได้เลยมันไม่คนเน็ตมันไม่คนเน็ต
ผู้ใด
พวกนี้ขายปลาผัวเมียขายปลาอยู่ทางศาลนั่น
อ่าอ่า ว่าซื้อบ่เลย <laughs> สิงงเมียไปไสน้อ <laughs> แต่ซุ่มมอมาลอยเห็นเขาตำแก้วลงอยู่มา อยากกินตำแก้วเด้บ่ได้กินน้ำด่วน <laughs>
เปิดเทอมใหม่ในกยศอันดับแรกมันต้องเฮ็ดอีหยัง
พ่อเพิ่งไปใส่วงเงินสองสองเทอม รายงานสถานภาพทำยัง
ไม่ไปแล้ว
รายงานสถาน ฮะ รายงานสถานภาพทั้งหมดก่อนมันถึงจะยื่นกู้ได้ รายงานว่ากี่ปีตั้งแต่มันผิดด้วยต้องเบิ่งนับบัตรรับเลขบัตรประชาชน
ต้องใช้
รับเนี่ยก็รหัสนักศึกษามา ได้คนกินเหลือมากก่อน
รายงานแล้วต้อง พวกค่าเทอมพวกปฏิทินการศึกษาได้ใส่บ่
อืม ไปขึ้นก่อน อย่าไปอยากไปขึ้น รายงานสถานภาพแล้วปฏิทินนี่อย่างนี้ล่ะ
มามากินข้าว
คือการไม่พ้นดึงใจเจ้าของยืนมา
เฮ็ดปูน
อืม ปฏิหาคนมาแทนดีบ่รู้บ่
ค่าเทอมนี่มันต้องกรอกไว้ทุกปีการศึกษา
มา
เอาข้อมูลมาจากไหนนำ ประกาศจัดเก็บนั่นเอง
อืม จำนวน มันจะมีกรอกจำนวน ตอนแรกเป็นกรอกของหลักสูตรก่อน กรอกหลักสูตรหรือจะไปกรอกรายคน มันมีหลายขั้นตอนเด้ กรอกหลักสูตรแต่ละคณะแหม หลักสูตรแล้วก็จะมีว่าเก็บจำนวนหลักสูตร
บ่สามารถดึงข้อมูลจากปีการศึกษาความมาได้เลย
บ่บ่มี เบิ่งไปเบิ่งว่ามันมีอยู่หรือจั่งไหนเขาจำบ่ได้ เบิ่งหน้าจอ ไล่ไปเบิ่งก่อนว่า หลักสูตรนี้มีจำนวนคนเท่าใดปีที่แล้วแล้วเขาสิให้ไปถามไปถามทะเบียนไหมคงเหลือ รวมทั้งหมดนะเขาจะเฉลี่ยที่เหลือ มันที่เราก็กาเอา เอาเงินที่จะรับปีหกเจ็ด เดี๋ยวว่าลงมาไปลงรายคน
ตามเสียนะ มื้อนี้กูสิบ่เอาหลานกูสิถิ่มให้พ่อมันเอาผู้เดียว พอมันจังสิบ่ได้ไปสิกินเหล้ากินหยัง
<laughs> เราสิไปหน้าติ
บ่ไปนะแต่ว่าแล้วสิบ่เอาหลานแล้วว่ะกูสิหนีให้มันเอา
เออ
<laughs> ย่านลูกไปกินเหล้า
มันเปิดไปมันเปิดบ่ ตอนรายงานหาจอ มันส่งข้อมูลมาหาเขาอยู่เขาบ่ได้อ่าน เจ้าของกับเขาคุ้มเหลือมันบ่เขาอันนั้นแหละมันบ่สถานศึกษามันส่งมาเหรออืม ผลิตภัณฑ์เพื่อพื้นเหตุให้เรา ยายใส่อันนั้นปูดหลายปูด มันเลยแข็ง